สวัสดีครับช่างหลิวหาดใหญ่นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเจ้านิสสันจุกนะครับคันนี้มาด้วยอาการไฟเครื่องโชว์นะบางทีก็โชว์บางทีก็กระพริบนะครับแล้วก็รอบเครื่อง ไม่นิ่งนะครับ ไม่นิ่งนี่คือสะดุดเวลาเข้าเกียร์นี้ รถมีอาการกระตุกกระชากนะวิ่งไม่ค่อยไปอาการเหมือนรถวิ่งไม่ครบสูบนะครับ ซึ่งเท้าความนะครับก่อนหน้านี้รถคันนี้ผมได้ทำการ เช็คล้างหัวฉีดใหม่นะครับ ทั้ง 8 หัวนะครับ ซึ่ง บางทีพี่ๆนาๆไม่ทราบนะครับ คือนิสสันจุกเนี่ยจะมีหัวฉีด 8 หัวนะครับ หัวเทียน 4 คอย 4 นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาย้อนดูก่อนนะครับ ก็คือคันนี้ผมได้ทำการเช็คล้างหัวฉีดไปแล้ว 4 หัวนะครับ ซึ่งรับประกันปีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยน หัวเทียนไปแล้วเป็นเรดิเนียมนะครับ ใหม่ทั้ง 4 หัวนะครับ อันนี้ก็คือรับประกันแค่ 3 เดือนนะครับ แต่เหลืออีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับณตอนนั้นก็คือคอยนะครับคอยจุดระเบิดมันจะมีอยู่ 4 หัว ซึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วว่า <coughs> อาจจะขับไประยะหนึ่งอาจจะเกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับเหตุการณ์หมายถึงว่าเนี่ยอย่างนี้นะครับอาจจะกระตุกกระชากหรือว่าไฟเครื่องโชว์นะ ก็อาจจะเป็นเพราะ คอยจุดระเบิดก็ได้นะถ้าเกิดเป็นคอยจุดระเบิดเนี่ยก็อยู่ที่ลูกค้าเลยว่าจะเปลี่ยนยังไงนะเพราะว่ามันมี4หัวถ้าเราเปลี่ยนไปหัวนึงเนี่ยอีก3หัวที่ยังไม่เปลี่ยนก็อาจจะเสียไม่อันนี้ก็มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันเสียตอนไหนนะครับซึ่งเช็คตอนนั้น ไฟมันอาจจะออกดีนะหรือออกเบา ถ้าออกเบาเนี่ยเราก็ฟันธงได้ว่ามันไม่ควรที่จะใช้ไปแล้วเพราะว่า เดี๋ยวมันก็เสียแต่ก็บางคนลูกค้าก็ งบน้อยนะครับก็ไม่ขอเปลี่ยนก่อนแต่พอ ขับไปได้สักอาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าสักเดือนเป็นอีกก็บางท่านก็มาโวยวายนะเอ้ยทำไมช่างเปลี่ยนไปแล้วทำไมยังเป็นอีกนะอันนี้ต้อง พี่ๆนาๆโปรดเข้าใจด้วยนะเพราะว่า บางทีเราเปลี่ยนไม่ครบ ไม่ครบนะมันก็จะไล่นะสำหรับไอ้ คอยจุดระเบิดนะครับแต่ครับหลังจากที่คอมอ่านวิเคราะห์ดูแล้วนะก็จะเป็นขึ้นตัว misfire สูบที่4นะนั่นก็คือ การจุดระเบิด ของสูบที่4ผิดพลาดนะครับซึ่งอันนี้ก็สันนิษฐานไป3อย่างนะไม่ว่าจะเป็นคอยก็อาจจะเป็นไม่ได้หัวเทียนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือว่าหัวฉีดก็อาจจะเป็นไปได้แต่ ครับเครื่องมือพิเศษที่เราจะใช้ในการเช็คก็จะเป็นกล่องเช็คนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าพี่ๆนะท่านใดสนใจ วงจรของมันเดี๋ยวผมจะมาทำวงจรให้ดูแล้วว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าเครื่องเช็คคอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเช็คก่อนนะครับ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์อันนี้จะเป็นสูบที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็นสูบที่4นะครับอันนี้จะเขาเรียกว่าคอยจุดระเบิดนะครับ อันนี้เรามาดูตัวที่3ก่อนนะครับ หลักการการเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่าดีไฟมันจะออกนะครับ เนี่ย ไฟมันจะออก แล้วก็จะไม่แตกข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคอยดีนะครับ ผม อันนี้ตัวที่3นะครับ ตัวที่3ส่วนไอตัวที่เจ้าปัญหาก็คือตัวที่4นะครับ ที่เครื่องคอมมันเช็คว่ามีไฟสูบสีนะครับ ออกนะครับ แต่แตกออกข้างนะครับ เห็นไหมครับ พี่นานาเห็นไหมครับไฟแตกออกข้าง ไฟตรงนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับออก แต่ว่ามันแตกออกข้าง แล้วทำไมไฟออกถึง มันเสียนะครับพูดง่ายๆนะครับ โดยปกติแล้วไฟเนี่ยมันต้องออกตรงนะครับ ไฟหมายถึงว่ามันต้องออกตรง มันจะต้องไม่แตกออกข้าง ถ้ามันแตกออกข้างเนี่ย เขาเรียกว่ากระแสไฟมันไปตรงไม่เต็มที่มันกระจายออก มันก็เลยทำให้เครื่องมีอาการสะดุดนะครับ ซึ่งอาการนี้มีวิธีแก้ก็ ถ้าสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็อาจจะหาผ้าเทปมาพันนะครับ เทปพันสายไฟมาพัน อันนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ แนะนำคือเปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่านะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ ครับผมหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนคอย ไปทั้ง4หัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ซึ่งเคสนี้ลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนทั้ง4เลยเพื่อ ไม่ให้เกิดปัญหาจุกจิกนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนทีละหัวมันก็จะไล่ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบนะครับ แล้วก็วนลูปมาที่เดิมนะครับ โดยการที่เราเปลี่ยน ทีเดียว4ตัวเนี่ย เวลามันเสียมันก็ไม่ได้เสียทีเดียวพร้อมกันนะ มัน ก็ทยอยเสียเหมือนกันนะครับ แต่ก็อายุการใช้งานก็จะยาวกว่าของติดรถอยู่แล้วครับ เพราะว่าของติดรถมันมี ผ่านการใช้งานมานานแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เราก็จะทำการ ลบโค้ดไปนะครับ ลบโค้ดไปแต่ก็ยังมีโค้ดค้างอยู่นะครับ อันนี้ก็ เราไม่ได้แก้ไขไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ รถก็ไม่มีไฟเครื่องโชว์แล้วนะครับ เร่งก็ปกติเลยครับ เร่งไม่มีสะดุดนะ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ดูนะครับ เข้าเกียร์ก็ปกตินะครับ ไม่กระตุกไม่กระชากแล้วนะครับ ส่งงานได้ครับ โอเคครับผม สำหรับเคสนี้ก็จบลงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆนะท่านใด มีอะไร สงสัยเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเครื่องโชว์มีปัญหาเรื่องรถก็ทักมาติดต่อสอบถามเราได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ